ท้องคือแบบว่า ป๊บๆเลยท้องใหญ่มาก
ท้องอ้วน
<laughs>
<laughs> อาบน้ำลูกอาบน้ำร้อนอากาศมันร้อนเดี๋ยวครั้งต่อไปก็เคยแล้วก็ง่ายแล้ว
ไม่ค่อยได้อาบบ่อยเนาะ
ไม่ค่อยได้อาบบ่อยคุณผู้ชม
ต้องเอามาอาบบ่อยๆช่วงนี้หน้าอากาศร้อนมาก
ถูท้องด้วย
เอาแล้ว สะบัดเหมือนหมาเลย โอ้ย กัดกันทำไมเรา จะอาบน้ำให้อย่ากัด กัด อันนี้
ทำให้เคยทำให้เคย
ลากมาอาบให้ได้วันนี้
ยังไม่เคยเจอน้ำไง
ไม่เคยเจอเนาะ
เขาก็ยังดิ้นยังกลัวอยู่ว่ามันคืออะไรนะอะไรอย่างงี้
เหมือนมันตกใจอ่ะ อย่าไปหนูอย่าไป
แต่อย่า เอาจมูกลงนะ
จับหน้าไว้
นั่นแหละ เย็นเย็นลูกเย็น เดี๋ยววันหน้าก็ชินวันหน้า อาบเองเลย วิ่งลงอ่างเองเลย เห็นของใครหน้าวันนั้นน่ะเขาเอาลงอ่ะ
เหรอ
แบบ ใส่กระมังให้เล่นเลยดำ เหมือนกับตัวนาคเลยอ่ะ
ดำน้ำเลยนะ
ดำน้ำเองเลย
ไปเอาลงมา ไป หมดเลย
สลัดสลัดสลัดเหมือนหมาเลย กินหญ้าด้วยนั่นน่ะ
กินเหรอ
กัดหญ้า
เขาชอบกินข้าวนะข้าวเหนียวข้าวเจ้าอะไรเงี้ย ทำอะไรจะขุดดินหนี
นะ ค่อยๆ อาบอย่างนี้ไปก่อนเดี๋ยวให้เขาชินน้ำเดี๋ยวเราค่อยเอาลงใหม่วันข้างหน้า เอาลงอ่างเลยเขากลัวไงอะไรว่าอะไรเงี้ยเนาะ
อย่ากัดดิอย่ากัดดิ
เฮ้ยหน้าเปื้อนหมดเลย น้องอ้อน น้องอ้อนหน้าเปื้อนเดี๋ยวแล้วนะ
อ้ายนะเพื่อน
ดูดิ หน้าเปื้อนหมดเลยนี่
ขี้ดินเลย
ดูหน้าสิ
ร้อยโดนจมูก
ไหนดูหน้าสิ ไหนดูหน้าหน่อย โอ้โหหน้าดำหมดเลย หน้าดำหมดเลยไม่สวยเลยตัวนี้ตัวเมียนะครับผม
ง่าย
อ้วนอ้วนปุ๊กเลย
เราก็เชื่องสุดแล้วด้วยตัวนี้ ไม่เคยกัดผมเลยสักครั้ง ตัวอื่นไม่แน่นะไม่เคยลองจับ
แชมพูอาบน้ำหมามาอาบได้ไหม
ไม่รู้ไม่เคยลองอ่ะ ปกติไอ้พวกสัตว์ฟันแทะเขาใช้อาบอย่างนั้นไหมล่ะ
อีกอย่างหนึ่งเหรอ
ไม่รู้ผมไม่รู้
มีแบบมีโดยเฉพาะใช่ป่ะ
น่าจะใช่นะ
อาบน้ำหนูอาบน้ำไอ้กระรอกอะไรเงี้ยเนาะ หรือว่าอะไร ไอ้กระรอกดิน เคยเห็นไปกระรอกดินกระรอกดินอ่ะ
ไม่เคย
ไอ้
ได้ยินในชื่อแต่ไม่เคยเห็นตัวมัน
เนี่ยข้างบ้านนี่เขาเลี้ยงอ่ะคุณผู้ชมก็เปิดแอร์ให้ตลอดเลยนะ
กระรอกอะนะ
อยู่ กระรอกดินน่ะ
เหรอ
เปิดแอร์ให้ตลอดเลย
โอ้ยสลัดนะ จะทำให้หนูเย็นเนี่ยจะสะบัดทำไม
แต่อันนี้ก็ร้อนเกินก็ไม่ได้นะเป็นฮีทตกนะครับคุณผู้ชม
ใช่
อากาศร้อนเกินก็ไม่ได้นะเขาก็ร้อน
โอ้โหแรงเยอะมาก
อ่ะ
ไปแล้ว
ไปได้ไหม
สะบัดเลย
จะไปไหนครับ จะไปไหนคะ จะไปไหน
<laughs> เข้ากางเกง
จะไปไหน
กัดเลย กัดเลย
ไปหานนท์ไป
แต่ว่าเขาตัวใหญ่ขึ้นทุกวันเลยนะ
ไปอาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน
แต่ก่อนนี่ตัวเล็กเล็ก
อาบน้ำก่อน
อยู่ก่อนอยู่ก่อน
จะได้เย็นจะได้เย็นไป อีก3ตัวนั้นนนท์จับไม่ได้ไง
ใช่ เพราะว่าผม
นนท์จับได้ตัวนี้ตัวเดียว
ไม่คุ้นกลิ่นด้วยแหละ ไม่ได้จับมันบ่อยๆพวกนั้นอ่ะไอตัวนี้จับบ่อยสุดละ
เห็นนนท์
กินหญ้าเหรอ กินหญ้าเหรอ
กินหญ้านะเขาชอบกินหญ้า
อ๋อ
กัดหญ้าเล็มหญ้า ถ้ามีเวลาว่างก็เอามาปล่อยเดินอย่างนี้แต่นี่ไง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 
จ้องจะเงียบไปเลย
นี่ไงจ้องแล้วเนี่ย ไม่ทำอะไรหรอกมั้ง
นี่มีคนอยู่ด้วยไง ไม่แน่ถ้าเราไม่อยู่มันจะเอามากัดน้องนะ
ดู เช็ดหน้าเช็ดหน้า
อย่านะอย่านะ
มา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  ไปไหนเอาไปหาหมาอีกเหรอ จะไปไหนลูก ไปหานนท์ไป ไปอาบน้ำก่อนไป ไปหานนท์ไปอาบน้ำไปนนท์อยู่นู่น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  นนท์อยู่นู่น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 
ไปแล้ว
ไปทั่วเลยนะ มาผ้าขนหนูมา นนท์ผ้าขนหนู
เช็ดตัวให้น้องเหรอ มานี่มา
อาบน้ำอีกทีนึงอาบน้ำอีกทีนึง อาบน้ำอีกทีนึงเดี๋ยวเช็ดตัว
ก่อนดิแกใจเย็นดิ อย่าเพิ่งไป
อาบน้ำอีกทีนึงเดี๋ยวเช็ดตัวเร็ว
รูปหน้าก่อนมา เพื่อนหมดละ มา
อ๋อ พ่อลูกอ่อน
ห่อตัวเลย
ห่อเลย
ห่อเลย ห่อ ไป ห่อเลย
เช็ดเลย พอลูกอ่อนหัดไว้หัดไว้
ฮะ
หัดไว้หัดเช็ดตัวไว้
เลี้ยงอ้นอะนะ
เผื่อวันหน้ามีลูกไง
ไม่ เฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิเช็ดตัวให้อยู่เนี่ย ไม่อยู่เลย โห เขาเป็นสัตว์ที่แรงเยอะมากเลยนะ ตัวอย่างเงี้ยแรงเยอะมาก ไป
ไปเที่ยว <laughs> แห้งยังแห้งยังขนแห้งยัง
ยังเลย
ถูถูถูเลย มัน แรงๆเลยก็ได้ไม่เป็นไร
อ่ะ ไป
หอมยัง <laughs>
ยังไม่หอมอ่ะไม่ได้สระแบบว่าไอ้พวกแชมพูอะไร ต้องเอามาล้างตัวดี
แสงสองหน้า
เอามาคลายร้อนนี่เฉยวันเนี้ย
ต้องอาบทุกวันพี่ว่าถ้าอาบทุกวัน น่าจะชินกับน้ำ ถ้าชินกับน้ำแล้วนะเขาก็จะดำผุดดำว่ายอยู่ในกระมังเลย
อันนี้ไม่เคย
ไม่เคยครั้งแรก
<laughs> ตัวนี้ไม่เคย
ยังกลัวน้ำอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะตกแล้วจะตกแล้วจะตกแล้ว
โอเคเดี๋ยวพาน้องไปนอนหลับ เดี๋ยวไปกินข้าวด้วย ข้าวสุกแล้วมั้งเนี่ยข้าวสวยอ่ะ ถึงเวลากินข้าวแล้วใช่
ต้องกินข้าว
ไปโอเคครับผมวันนี้ก็ เอาน้องอ้นมาอาบน้ำให้ดูนะครับมีคุณผู้ชมหลายคนบอกว่าอยากเห็นน้องอ้นแล้วไม่ได้เห็นนานนะครับผมวันนี้ก็พามาอาบน้ำนะครับแล้วก็อากาศมันร้อนด้วยนะช่วงนี้เนาะ40 องศานะวันนี้
ร้อนมากบ้านเรา
ก็เลยอาบน้ำให้เขาหน่อยนะครับจะได้คลายความร้อน โอเคครับผม พบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ